สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ เอฟ ซี ช่องดีปณิธานครับคลิปนี้นะครับดีปณิธานนะครับจะพา เอฟ ซี ทุกคนนะครับมาตาม หวยหลวงปู่สามแปดนะครับปู่สามแปดนะครับเพิ่นให้กับเขามาหลายงวดครับ เปิดงวดนี้เขากับสิพามาหาแนวทางนะครับแนวทางงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับช่องดีปณิธานกับสิพา เอฟ ซี ไปหาแนวทางจากปูสามแปดนะครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ช่องดีปณิธานหรือใครที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ดีปณิธานนำในด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจหรือจะคอมเมนต์มาได้นะครับกับบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับในในเดือนนี้นะครับเนื่องจากติดงานนะครับงานศพคุณแม่เพิ่งเสร็จสิ้นก็ยังเสร็จสิ้นไปเก็บของเก็บยังก็ยังบ่ได้แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามในด้วยครับช่องดีปณิธาน Channel นะครับงวดนี้เป็นแนวทางนะครับก่อนอื่นก็ขอ เอฟ ซี นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการเบิ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับอาจจะถือหรือบ่ถือแล้วแต่ดวงเฮานะครับอ่าเฮาสิพาไปตามต่อ ช่องหลวงปู่สามแปดกันนะครับ
บ่ทันน่าจะบ่ทันได้มา
ได้แปด ผู้มักตัวเนี่ยสี่แปด
บนบ่ปู่
แม่นละนี่นะ
สี่มันสิมาอยู่บ่ปู่
สามตัวที่สามกับที่แล้วสามแปดที่แปด ปูถือแล้วเด้สามแปดที่แปด ลักหน่วยมัน
บนสามแปดสี่แปดบ่ปู่
แม่นละ สี่แปดนัก สี่แปด
อ๋อ
ลัก
เอาเอาเอาตัวทางนั้นมาใส่จับใส่ตัวทางนี้บ่
ลักทิพมัน เออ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 นี่
อ๋อ
นี่ชุดลัก นี่ลัก
สุ
สิบบน
อาจสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
สิบบน
ตัวเจ๊แดง
ว่างกันนี่เด็สิบบนกับศูนย์
โอ้ล่มอ้อม
ศูนย์ นี่เด็หกตัวนี้
ทีนี้ละปู ล่มทอ เออมาทางนี้ ล่มมันทออันนั้น เสียงสิดัง
สิบ หน่วยบนตัวเดียวนะ
อันนี้หลักหน่วยบนอันนี้หลักสิบ
เออนี่สิบบนท่านพี่เขียนลง นี่เด็มันบอก
อืมสถิติเข้ามาตลอดเนาะ
อ่ะนี่เด็
อันนี้หลักหลักสิบบน งวดก่อนออก
ศูนย์
อ๋อศูนย์
นี่เด็มาหกตัวนี้ ศูนย์หกนี่ก็ศูนย์ ก็มาเจ็ดตัวนี้ เจ็ดมาสามตัวนี้
เดี๋ยวนะ
ห้า
เอา
มาสองตัวนี้
ขยายมาใหญ่ๆท่านผู้ชมเบิ่งกัน
ห้ามาสองตัวนี้ ตลอด หลักทิพมัน
สถิติถูกมายาวนานเนาะ เจ็ด ห้าเจ็ด
หลักทิพมัน
เจ๊แดงอาจสิเบิ่งงงอยู่เด้อค่ะ
เนี่ย สี่แปด เจ็ด แปด ศูนย์แปดมีเท่านี้เด้อ ผู้เอาสี่แปดตัวเดียว
งวดนี้บ่ค่ะสี่แปดตัวเดียว
เออ สี่แปดเจ็ด
นี่คือบนนะ
แปด ศูนย์แปดบน นี่ห้าก้อนนี่นี่นี่เขาก็ถือชุ่มเขาถือเรียกหน่อยนี่ศูนย์
กาเขียน
หก สามหก หกหก ก็ศูนย์หก
เจ๊แดงเขียนจั่งสิเข้าใจเนาะปู่
เออเขียน
เขียนจั่งสิเข้าใจ เขียนสี่เจ็ดบ่
สิบ เออสี่เจ็ดศูนย์หลักสิบมัน
สี่เจ็ดศูนย์
เออเออ
หลักสิบ สี่ เจ็ดศูนย์เป็นหลักสิบเนาะ
เออหลักสิบมัน
หลักหน่วยบัดนี้
หลักหน่วย
หลักหน่วย
สามศูนย์ส่วนแปดตัวเดียวแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียวบ่ปู่
เออแปดตัวเดียว
แม่นบ่
เออนี่
อ้าว
นั่นเดี๋ยวนี้ว่ามีสามตัวเท่านั้น
แปดตัวเดียวแม่นบ่อ้าว
เออเออแปดตัวเดียวหลักหน่วยมัน นะนี่
มันก็สิ
นี่เดียว
สี่แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดบ่ปู่
มีเท่านั้นแล้ว นี่เรียกว่าหันกระถือเลยศูนย์หกเดี๋ยวนี่
อืม
สามตัวศูนย์หก ห้าก้อนกันนี่เจ็ดนี่ สามนี่
งวดก่อนได้หกตัวเดียวคือกันบ่
นั่นแล้วจังที่แล้วล่ะนี่เด็ก
ได้หกตัวเดียว
เออ
มันก็เข้าตัวนี้ศูนย์หก
เออ
บัดนี้ อุ้ยเบิ่งคักๆก่อน
นั่นเดียว
เด้ออันนี้
นี่นี่
เบิ่งดู แต่ดูละปู่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำคักๆกันดู นี่ งวดก่อนเพิ่นได้หลักหกหลักหน่วยเนาะ
เอออันนี้เอาไปเนี่ย
มาศูนย์เข้าศูนย์ตัวหน้า
นั่นเดียวนั่นเดียว
บัดนี้งวดก่อนได้เจ็ดหลักหน่วย
นั่นเนี่ยนั่นศูนย์เจ็ด
ได้ ได้ศูนย์เจ็ดบ่
เออนี่ก็เจ็ดนี่ก็
อ๋อออกศูนย์เจ็ด
ถึกสามเลยนั่น
งวดก่อนได้สามหลักหน่วย
เนี่ยถึกสามสามเจ็ดสามได้หลาย ถึกเจ็ดสามเออ
ถูกเจ็ดสาม
นั่นแหละเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่าง
งวดสองหลักหน่วยออกตัวใดห้าสอง
หกสองหกสอง
งวด
ห้าสองหกห้าสอง
เจ็ดหลักหน่วยมันออก หนึ่งเจ็ด
เออนั่นแหละ
อ๋อถูกจั่งซี้มาตลอดได้ตัวเดียวจั่งซี้ตลอดบ่ปู่
ตัวเดียวเลยส้นกันเนี่ยนี่เลย
ได้ตัวเดียวจั่งซี้ตลอด
เอาแต่ตัวส้นกันเท่านั้น
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้มีแปดเขาเจ้าคือว่าดับแปดหลักหน่วยบน
โอ้ย นั่นแหละทุ่มมันยังว่าถือเด็ก
ดับแปดหลักหน่วยบนที่เดี๋ยวนี้
นั่นเอง
เซียน
ว่าถือเด็ก
เขาเจ้า อ๋อ ก็ใส่สี่แปด ตัวเดียว
สี่แปด
สามแปดอยู่ไสปู่บัดนี้
สาม
สามแปดบ่มีบ่
มัน มันมันสามกับที่มาสามกับที่นะที่ที่มัน
อ๋อ
แล้วสามสามแปดนั่นนะ
อ๋อเลยตัวรองมันบ่สามแปด
ตัวร่องมันสามแปด
อยู่ไสล่ะสามมันมีแต่เจ็ดกับศูนย์นี่ปู่อยู่นี่
บ่มีหรอกยุ่งสบายมองอื่น
อ่าอยู่หม้องอื่นอ๋ออยู่หม้องอื่นเด่นสามคือกัน ก็เลยจับมาใส่ อ๋อท่านผู้ชมสี่แปดตัวเดียวบนเนาะ สี่แปด อาจจะเขียนบ่ถนัด บน บัดนี้ล่างนี่ปู่บัดนี้ ค่ะท่านผู้ชมได้แล้ว
ไหน
ได้แล้วนี่เนาะ เขียนลอกออกมา ก็เอา ล่างบัดนี้ ปู่สามแปด
หน่วยบน
ตัวหนังสือก็บ่งามดอก ปู่สามแปด
นี่เด้ นี่เด้มันหน่วยบนสามตัวนี่
สอง
หน่วยบนก็นี่
ก ค หกหก
เจ็ดแปดสอง หน่วยบน เจ็ดแปดสอง มันเข้าแปดมันมาส้นแปดมันมาเข้าแปด
หน่วยบน อ๋อนี่บน
หน่วยมันนี่บททัดพิจารณานี่ มันมาส้นแปดปูแล้วแปดเนี่ย
อ๋อหน่วยบนมาชนแปด พอล่างบัดนี้ปู่ล่าง นะครับผมท่านผู้ชม
นักที่มัน หกเจ็ดแปด
สิบล่างบน
สิบสามหกเจ็ดแปด
สิบล่าง
หกเจ็ดแปด
สิบล่าง ผู้ชมเดี๋ยวเขียนให้
หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หลักหน่วย
ค่ะหลักหน่วย มีหลักสิบเนาะ หลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
ล่าง
เดี๋ยว
หกสามห้าบ่ปู
เออเออหกสามห้า มีเท่านั้นแหละ
หก สามห้า เอา
ปูชื่อหกสาม
หกสามบ่ปู
หกสาม หกสามแปดสามคือเขาเนาะเจ็ดสาม
หกสาม แปดสาม
เออนั่นแหละ
โอ้มันเด่นสาม
เดือนสาม
สามกับหาบ่มาน้ำกันบ่ปู
มามาอยู่ดิมามานำกันมาอยู่มาอยู่ดิ
สามกับหามาน้ำกันได้บ่
เป็นหลักหน่วยมัน นี่หลักทิพย์มัน ถึก
เพราะถ้ามันจะมาน้ำกันมาน้ำกันได้บ่ ถ้าคนมักสามหาหาสามไหม
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
บ่ซื้อแล้วล่ะปูบ่
ก็จับใส่
นี่นี่
หกหกหกเจ็ดหกแปด
เออเอออยู่สั่นละนี่
โอ้ยบ่แม่น
หก
หก
หกหกหกสาม
หกหกสามหกห้า เจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดห้าแปด
เออ
หกแปดสามแปดห้า
เออนั่นมีจังสั่นน่ะ
บัดนี้ปู่สิจับแค่ แค่หก
ตัวนั้นหกสาม
หกสามอันนี้หกสามอยู่ผีฟังนี่ดิปู
เออ เออ
มันอยู่ฟังนี่ดิ
เออนี่แหละ
ใส่ล่ะ
นี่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 แหละมันตัวนี้แหละ
อ๋อสิบเอาสิบตัวนี้มาพี่
เดี๋ยว นี่นี่นี่ปูปูเขียน
ดูใส่กัน
ตะวันตัวเดียวกันปูหลงเขียนก่อนแหละ
อ๋อ อ๋อ
สามห้าหก ตัวเดียวกันละนี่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 
อืมตัวเดียวกันค่ะ
สามห้าหกนี่
ค่ะ
ปูไปเอาก้อนบัน
งวดนั้นมันออกแปดสามเนาะ
เออนี่สามห้าหกตัวเดียวกันละนี่นี่ ปูเขียนหกก่อน <laughs> โอ้ โอ้ยสนุกเลย
อ๋อสามห้าวันนี้ก็เลยมาเอาสามนั่นล่ะติ
เออนั่นแหละ กูเลยมาเขียนเอ้าเขียนเขียนก่อนไป
เอาแปดเอาแปดใส่บ่ปู
เออนี่แหละแปด แปดหกแปดสาม
หกนี่ หกมันชนกัน
เออ
สิว่าเป็นหกหกบ่ปู
เนี่ยขันเป่าเขาหกหกชนแหละ
บ่
อืมคือไว้น้ำแน่หกหก
คันเป่าหกหกเนาะ
เออหกหกไว้น้ำแน่
เพราะว่ามันชนกันเด้
เออนั่นแหละ
ชนกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้เจ็ด สามเจ็ด สามสามแปด ห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดก็ได้เนาะปูเนาะ
เออนั่น
เอานี่หลักหน่วยนี่หลักสิบ
เออแล้วนัว เออ
เจ็ดหกเจ็ดสาม เจ็ดห้า
เออเออยังทันแล้ว
แปดหกแปดสามแปดห้า
เออนั่นแหละ
อ๋อ ปูสันเก่าบอกค่ะ
เออฉันเขา
อาปูสุดนิมนต์ปูค่ะนิมนต์ปู
เออ
เข้าก็ได้แล้วเนาะ
เออไปฉันละ
ค่ะ นี่ เอาแนวทางให้ท่านผู้ชม
ฉันละมีเท่านั้นละ
โค้งสุดท้ายโค้งเดียวนี่บ่ปู
เออ เออมีตัวเดียวละปูเอา
เด็ดแล้วแมันบ่
เออนั่นละมีเท่านี้ละ
เด็ดตัวเดียวตัวได้ล่างปู
ปูปูมาสี่แปดระบน
สี่แปดบน
เออสี่แปดบน
ล่างตัวใดฟันตัวเดียว
ล่างแปดสาม
แปดสามเอา ฟันที่แปดสามตัวเดียว เอามาบน มาล่าง แปดสาม แล้วก็ สี่แปด หนังสืออาจสิมุนค่ะท่านผู้ชมเอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ขอท่านผู้ชมโชคดีค่ะ